สวัสดีเพื่อนๆที่หน้าบอร์ดด้วยนะครับผม อ่า วันนี้มาถึงกับมาถึงคิวของ iVTech นะฮะ เขาบอกว่าแป๊บหนึ่ง เออเขาบอกว่าอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกว่าต่ออ่าถ้าผมตัดต่อนะ ดูยังไงก็ดูไม่ออก ตัวอย่างก็มีให้เห็นนะครับผม นี่ชัดไหมฮะ ดูยังไงก็ดูไม่ออกนะฮะ แล้วผมก็ได้โพสต์คลิปหนึ่งครับผม เป็นคลิปที่สองนะผมตั้งชื่อคลิปว่า iVTech ว่างๆย้อน อ่า ย้อนไปดูกระทู้เก่าๆนะ เห็นไหม แล้วเขาก็ตอบกลับผมมาว่า เออ แน่ใจเหรอว่าเป็นผมนะฮะ เอาอะไรมาอ้างครับ นี่นะฮะ คลิปในรูปเกี่ยวอะไรกับผมนะครับผม นี่อีกครับผม เห็นไหมฮะ ถามว่าแน่ใจได้ยังไงครับ นี่ครับ มาดูกระทู้นี้ครับ อามิตาพุทธนะฮะ เขาตั้งกระทู้ไว้นะ เชิญคุณ iVTech เข้ามาอ่านนี่ครับ เขาได้โพสต์ลิงก์ลิงก์นี้ไว้ครับผม นี่นะฮะ คนที่สามครับ จริงๆประมาณยี่สิบคน อ่า เดี๋ยวมาดูลิงก์นี้กันครับผม อันนี้นะครับเป็นหลักฐานการแบนนะครับผมของ Black เอส คิว นะฮะ อันนี้นะครับผม อ่า คุณดูชื่อของคนส่งนะครับ เห็นไหมฮะ เราขอไข่นะครับ แล้วก็ ลำนะครับ แล้วก็ดำนะฮะ แล้วก็เลขสี่หกตัวกับเจ็ดอีก อีกสี่ตัวนะครับผม นี่ครับ คุณเห็นไหมครับผมในคลิปนะฮะ ชัดมากครับ ดูชื่อครับ ว่างๆเนี่ยเอ่อลองย้อนไปอ่านกระทู้เก่าๆของคุณบ้างนะครับ แหกตาดูดีๆหน่อยนะครับ อย่ามั่นใจจนเกินไปนะครับ คุณ iVTech ครับผม